โยโยโยสิบเอ็ดโมงเช้าเจอกันกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่จะเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเปิดบ้านเจอจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิกกลัดบัค ยี่สิบสี่ แต้มจากการชนะ เจ็ด เสมอ สาม แพ้ ห้า เกมล่าสุด บุกชนะฮอฟเฟนไฮม์ สองหนึ่ง นะครับเกราโดเซโอเน่กุนซือชาวสวิสมีผู้เล่นแกนหลักประตูเป็นนิโคลัสเกมรับนิโก้เอลเวดี้นะครับตรงกลางยูเลียนไวเกิลฟิลิปซานเดอร์ครับแนวรุกอเล็กซานเปลียโรบินแฮกมีเควินสต็อกเกอร์ทิมไคเดียนนะครับเป็นตัวหลักในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกสามสิบหก แต้มจากการชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอาร์เบไลป์ซิกมา ห้าหนึ่ง นะครับนอยเออร์ยังเจ็บเช่นเดียวกับจอปานินยาตรงกลางนะครับแบงซองกอมปานีก็น่าจะใช้ดานิเอลเปเรสประตูทีมชาติอิสราเอลนะครับลงเล่นเกมรับก็คิมมินเจอูปาเมกาโนตรงกลางกิมมิชกอเลสกานะครับแนวรุกไมเคิลโอลิเซ่จามามูเซียล่าเลลอยซาเน่แฮร์รี่เคนนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันบาเยิร์นเอาชนะไปกลับในบ้าน สามหนึ่ง เกมเยือน สองหนึ่ง คู่นี้ตามหน้าเสือบาเยิร์นบุกมาเป็นต่อแน่นะครับบาเยิร์นเนี่ยต้องพยายามทำแต้มหนีเลเวอร์คูเซ่นออกไปอีกนะครับและแม้ว่ากลัดบัคจะดูฟอร์มดีครับแต่พี่เจนมองว่าเริ่มลงตัวนะครับวัดใจบาเยิร์นมิวนิกกระหายในการลงเล่นด้วยครับนัดแรกของปีนี้ครับวัดใจบาเยิร์นการันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองนะครับให้เชียร์บาเยิร์นมิวนิกเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย